สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคบือหนองแกครับอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเฮา มื้อนี้มาสวย ขออภัย ง่ายหน่อยก็ต้อง รายงานราคาควายให้พี่น้องฟังบาดเขาโซนควายครับ ยังอยู่เพิ่นหมู่นึงเอาขึ้นรถเนี่ยแล้ว สบายดีครับ ตัวไหนของเจ้า อันนี้ของอาบ่น
ครับ
แม่ลูกเท่าไรอ่าน
แม่ลูก45,000ครับ
45,000ลูกไผคืออุ้ยหุยอยู่
ผมว่าลูกเก่าเจริญครับ
โอ้บ่แต่ว่าบ่มีเอกสาร
อันทับสั่งอุดรในท้องมีใบมีหลอดครับ
โอ้ จักเดือนแล้วอ่ะ
ในท้องมันทับได้3 เดือนครับ
ประกันแล้วบ่
มาท่านในตรวจครับ
ลูกผูครับ เปิดไปเท่าไหร่อ่ะ
45,000ครับ
45,000 บาทสูง130บวก
ตัวนี้ลูกเก่าเจริญโตในท้องทับสร้างอุดรไว้จ้า
45,000เนาะอ่ะเนาะ ตัวนั้นเท่าไหร่นั่น
ตัวนั้น ก็บาทค่ะ
หมื่นเท่าไหร่
ตัวนั้น
18,000กล้วยผู 18,000 บาท งามหมดเลยครับ
มาสวยแต่ครับ
มาสวยมาสวย มันจัดหนักมือขึ้น จัดหนักจัดเต็ม มาสวยหน่อย
ซีเนี่ยถ้าบอกสร้างไปแล้วนั่นลูกเก้า
อุ้ยหุยเลย เนาะอ่าเนาะ
ก็ลูกเก้า
45,000 20,000เท่าไหร่ หมื่นเท่าไหร่ก่อน
18,000
18,000ต่อรองทุกตัวเนาะอ่าเนาะ
เนี่ยค่ะได้เนี่ย
เอาไผหมักน้ำครับไผหมักน้ำฝากเบอร์โทรอ่ะ
093
093
668
668
9113ค่ะ
9113อาหยัง
ห้อยสักว่าปีค่ะ
ห้อยสักว่าปีมันมาได้อ่ะนะขอบคุณครับ
ค่ะ
แม่ลูก
ไปผมให้เก้า
ได้ไหมครับมานั่งนี่ได้ไป ซื้อไป นี่บ่
เสียได้จับเงิน
ใส่ ซื้อเท่าไหร่
20,000
มันผสมไป 28,000อ่ะ
ต้องบ้าง
เออมันง่ายมัน 28,000พอเจ้าว่าพ่อซื้อวะ
ผมก็มักคุ้ยตัวนี้
เออสูง130บอกว่าดีครับ ซื้อแล้วครับ28,000พ่อลุง
บ่สู้
สบายดี
ฟังอยู่
นี่แม่ตัวนี้
34 สูงไปตายเลยก็ได้
ฮะ แม่ตัวไหน
แม่ตัวนี้
แม่ลูกวะนี่
บ่นี่นั่นนี่แม่มัน
แต่ว่าขายแม่แยกแล้วเนาะโอ้ ตัวนี้อย่างไรเท่าไหร่นี่อุ้ยหุยนี่
บ่ขายแล้วบาท
ลูกไผ่นี่
ขาย40,000
ลูกวางนั่นไม่
ดูของใหม่โอ้ สูงร้อยบ่ทันฮอด30ดอกบ่ต่ำกว่า125
เจ้าหา
เออ120กว่านี่
หัวกระทั่งดังแม่คิดถึง
ขายก็จะให้4,000มันขายบ่ได้มันก็อยู่67
โอ้ยขายไป
อ้างล่างนี่เดือนพ่อลุง
อันนี้นั่น ห้อง5 เดือน
ไผ
ห้องบัก สร้างอุดร
5 เดือนรับประกันท้อง
ประกันท้อง
สูง103เท่าไหร่
โอ้ยสามหาอยู่หรอก
โอ้อ้างดีรับประกันท้องแล้วบ่ เปิดเท่าไหร่ก่อน
33
33,000เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับ พอซื้อบ่ผมว่า มันพอซื้อ เป็นตะเลี่ยงเลย ต่อรองหน่อยนะลุง
แม่ต่อรองไหน
มาจากไสคุ้ย
นี่มาจากเชียงขวัญเนี่ย
เอ้าไผมักน้ำครับ ฝากเบอร์โทร
083
083
661
661
0704
0704ห้อยหยังครับ
สง่า
ห้อยจะงา
สง่าบ้านไผ่หมู
ครับมันหมันครับเออ มักน้ำตามเบอร์นี้แหละครับ ราคากับพ่อไปพ่อฟัง พ่อแม่ รับประกันทองพ่อเมืองเล็บกับง่ามนี่ครับ สวัสดีครับเสีย อุ้ยหุยจักบาท
เปิดไป40,000กว่าครับ
ลูกใครอ่ะ
ลูกเขาจะว่าเพิ่นว่าเพิ่ม
ว่าเบิ่มบ่มีใบมีบ่เป็นหยังเนาะว่าแต่มันงามหมดนี่ล่ะ อุ้ยหุยสูงร้อยเท่าไหร่
123เนี่ยครับ
อยากได้เท่าไหร่ก่อน
47ครับ
47,000เออก็ห่างกันใหญ่ สุดยอด ต่อรองหน่อยเนาะอ่านเนาะ
ใช่ครับผม
ขั้วจากไสอ่ะ
ไว้จากกุดชุมครับ
กุดชุมยโสธร แข่งขันรับประกันตามนี้ทุกอย่าง ไผมักน้ำไผมักน้ำไผมักน้ำฝากเบอร์โทร
093
093
5251
5251
580
580
ครับห้อยเส
ห้อยเส
กุดชุม
กุดชุม มันหมานอ่ะ
ครับ
บัดเดีย ผู้คือเมียนี่ ผู้ทั้งสองตัว อันตัวผู้ยังได้บาทอ่ะ45,000เออ ผสมได้ไป สูง130บวกครับยาว ผสมได้แล้ว ตัวเมียเด้อ65ผสมไป อ้างดีด้วยครับ สูงประมาณ130บวกเล็กน้อยตัวนี้ เบิ่ง อ้างดี40แล้วบ่เด้อ กล้วยจะใสกว่า ยโสธร ไผมักนำ รับส่งพระเจ้าโล5,000ซื้อ ทั่วประเทศไทย แต่เว้ากันเนาะ เอาไผมักน้ำฝากบ่โทรอ่ะ
088
088
363
8637
088 363
088 363
7524
7524ห้อยหยัง ห้อยจบ มันจบจากยโสธร มันหมาเด้อขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ว่า
ไกลมาดีครับ
คืออาลาดแท้นี่
เฮ้ย37500
เท่าไหร่ก่อน
375ครับ
37,500
ผู้ชายกับเมาเหล่ามากเลยครับ
ผสม บ่ได้เมาเรากินเบียร์
คู่มาเลยครับเมามาเลยครับ
หกมา
เฮ้ยตายแล้วเปิดกล้องบ่ครับ
เปิดเลยเห็นหน้าเจ้าอยู่อ่ะ
โอ้ย37500ครับ
37,500ผสมไปนี่
บ่ครับ สาวหัวนอนอยู่ครับ ผู้ชายก็กินเบียร์มาครับ
โดย
โดยพนะ
สูงร้อยเท่าไดอ่ะ
127ครับ
โอ้เงาดีอยากได้จังหวัดก่อน
375
3 เกณฑ์ต่อรองได้ขวดจากใส
เลขาพอเสียงครับ
เรียกขาพอเสียง ใส่พอเสียงเมียบ้านแล้วบ่
พอเสียงไปพิษณุโลกครับ
เอ้าไผมักน้ำปลาเบอร์โทรอ่ะ
0807
0807
60
60
2795ครับ
2795
ไปเบรเลยไว้
เลขาพ่อเสียง
ครับเห็นไว้หาเมาเบียร์
โดย
ผู้ชายเมาเบียร์จุดเด่นครับ
มื้อนี้เสียนอนอยู่เถียงหน้ามาหันละ
พอจ้อยยังไงล่ะ
มาลูกชายเฮาสบายดี ผสมไปนี่
ท้อง7 เดือนครับ
พ่อใด
หงขาวครับ
หงขาวจะได้บัตรอ่ะ
55,000
55,000รับประกันท้อง
ครับผม
รับประกันตามนี้ทุกอย่าง
ประกันตำหนิครับ
สูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ
ด้วย
คนดังหลายเสือด้วยเขาท่านช่วย3ตัวไปกันขึ้นดอกคนนี้ ท่านไหนดีแน่เพื่อ
นี่ กักกันหน่อยๆครับกักกับว่าหลายครับ งามอยู่แม่ลูกเลยล่ะ
แม่ลูกเปิดไว้ที่
45,000ลูกไผคือปุ้ยลุยอยู่
พี่กุบล
แม่คือผู้ อ้างดีอยู่ครับ ต่อรองได้ทุกตัว
ครับผมราคาต่อรองได้
เอาไผ่บักนั่งครับแม่ลูกโคมนี่ก็ได้อยากได้ตัวนั้นก็ได้ท้องคือเก่าฝากเบอร์โทรอ่ะ
092
092
694
69 69ยังก่อน
694
694
7103
7103ห้อยยัง
หอยโอครับ
ห้อยโอ
ครับ
ตะการบ่
เครื่องในอุบล
เครื่องในอ่ะมันมาได้อ่ะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เบิ้งนี่อยากได้โคมนี่บ่ เพิ่นอยากได้เท่าไหร่ครับนี่ ใส่เจ้าของเพิ่นอยู่ใส่ พอ
โอ้ย4,000ขายบ่ได้หรอกมันหวานขาด
พอ สบายดี
เออ
เอาเท่าไหร่เนี่ย
ราคา ห้องน่ะ
ครับ
พันกับพัน8,500ปลายมันน่ะมัน8,500
18,500 18,500 บาทถูก โอ้งามเลยครับ ตรวจส่งเดียวยุดเล็บก็ดี
เออ
แกงขาก็ดี 18,500 โคมนี่เดี๋ยวพอ
พวกนั้น50,000
50,000ซื่อๆเนี่ย
50,000เจ้าห้อง50,000ตัววันที่ขาย50,000ก็ยังบ่ได้ขายอยู่เลย
แม่ของผัวลูกมัน
ถูกแม่
ผสมไปแม่มัน
สงสัยว่าจะผสมยังไงก็เจ้าลูกไม่จะคอยลงไป
50,000ครับ โอ้ แม่ผสมแล้วครับ เปิดไป50,000โอ้อ้างดีอยู่นี่ แข้งขาก็ใส่ได้อยู่ ต่อรองเลยนะพอเนาะ
ต่อไหนอยู่
คุ้ยมาจากไส
อำเภอเกษตร
อำเภอเกษตรวิสัยบ้านหยัง
บ้านหนองสาว
บ้านน้องสาว แยกบ่คันแยก
แยกกัน
เอาลูกมันให้เอาเท่าไหร่
เจ้าห้อง30,000กว่าเพิ่นให้30,000อยู่
เมียเด้
เจ้าว่าวันเจ้าว่าสิขายจังไหนก็ขายเวียขายใส่กัน พอแล้วก็ขายกันเจ้าอะไร
ไผมักน้ำครับโคมนี่ อยู่กับเดียวนี่10,000 กว่าบาท ไผมักน้ำปลาเบอร์โทรเขาดู
เบิ่งเบอร์โทรก่อนอยู่ในยังจำได้
นะไป ให้พี่น้องชมบรรยากาศไปน้ำพุ่นลูกสาวกำลังจูงกล้วยขึ้นรถเมียบ้าน
ไป
นี่ครับมาสวยในมื้อนี้แต่
084
084
956
956
9199
9199พ่อหยัง
พออุดม
พ่ออุดม
อยู่อำเภอเกษตรเลย
เกษตรวิสัยไผมักน้ำโทรตามเบอร์นี้รับส่งแกโลเปิดพอ
พวกเคยได้นั่นนี่แหละพวกเคยได้รับ
เนี่ยเอาไปขายเอาเจ้ามาแก้วหล่นเนาะ
เอาไป แก้วโหลดเจ้าว่าจะถือข้าก็ไม่ยานหรอกว่าบอกว่าใด
เอา สาธุไปด้วยบัตรขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ใจยังหัวเขา
แม่ค้าขายไข่
ขายไข่จ้า
แม่ค้าขายไข่ขายบักม่วงขายบักไฟ
จ้า
ขายบักตัวดิน
ว่าได้10 บาทนะ
85 120 บาทบริการส่งฟรี100
บ่มีติ
โล
ส่งฟรียังโลนี่
100 โล
ส่งฟรียังโลขายหมากไฟ
บ่ส่งหรอกจ้าที่ข้านน้ำส่งโอ้ยมันสิได้หลายคนมันสิได้หลายก็20ส่งฟรีน่ะ
ใส่อากล้วยเอา
เบิดแล้วค่ะ
เมื่อแล้วอันนี้เขาไฟสนุก
จักเด้อค่ะ
ส่งฟรีมันบ่ได้20
เอาจะกระบอกเด้ส่งฟรี100 โลสิ
ผัว ขายบักไฟนี่ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลติพอดีแหละหน้า30 ไร่บ่เหลือจักไร่ ส่งไก่
โอ้ย โอ้ยแกสิล่ะเอ้ยก็คอยเฮ็ด
จ้า
ชูเฮ็ดกินไปเนาะ
กินซ้ำตายคือว่าน่ะ
ครับ
รวยคือหยังดีๆค่ะมักอยากมักลำบากซื่อ
ใส่รวยใส่เยีย
มัน
ๆตั้งแต่ซีถนนซีเลนจะมาคุ้งบ้านกัก
คือว่าหยังกะสร้างนี่คือความสุข
ก็ยังว่าอีกแหละ
มันมีหยังเท่าไรกะสร้างบ่เกี่ยวมันมีความสุข
บ่แม่นมันบ่มีดอกคันบ่หามก็สิเบิดผัวกับผัวพิการหากินบ่ได้ต้องหาเอง
ผัวพิการ
เอ
ย่างบ่ได้บ่
อย่างได้อยู่เฮ็ดเวียกบ่ได้หากินบ่ได้
สันได้บ่
ฮะ
สันได้บ่ยามมื้อแลง
สันได้ข้าวแซ่บเบิดลาบงัวดี
สาธุสาธุ
คันแนวบ่แซ่บบ่ให้สันเด้
โดย <coughs> เอ้า นี่ครับ ราคากล้วยตลาดนัดหนองแกเฮา เมืองร้อยเอ็ด ทุกวันเสาร์ ขอบคุณ